ารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับที่เห็นบนโต๊ะนี้นะครับเป็นรางวัลเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่แขกรับเชิญของผมนั้น ไปได้รับรางวัลมาครับน่าภาคภูมิใจมากเลยนะครับเพราะว่าไปทำชื่อเสียงให้กับสมุนไพรไทยโอ้โหดังก้องไปทั่วโลกเลยแล้วตอนนี้ท่านก็อยู่ข้างๆผมแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านดร.ณสพน โพธิ์วิจิตรนะครับประธานบริษัท Detox ประเทศไทยจำกัดและประธานกรรมการบริหารบริษัท Champ of Champ Innovation นะครับหรือว่า CCI นั่นเองครับโอ้อย่างแรกเลยต้อง
ครับ
ขอแสดงความยินดีนะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าทำชื่อเสียงให้คนไทยนะครับให้ประเทศไทยของเรานะครับต้องอยากให้ท่านดร.นั้นเล่าถึงที่มาที่ไปของรางวัลนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ คือประมาณสัก 9 ปีที่แล้วนะครับ ทางผมและก็ทางทีมวิจัยของเราประกอบด้วยดร.โยจิเอซุเระชาวญี่ปุ่นนะครับ เราได้ร่วมกันทำวิจัยเกี่ยวกับขมิ้นชัน นะครับ
ขมิ้นชัน
เกี่ยวกับขมิ้นชัน ให้มันเกิดประโยชน์ได้สูงสุด
ครับ
นะครับ คือขมิ้นชันที่เราทานกันทั่วๆไปเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ดูดซึมได้นะฮะ ข้อต่อมาขมิ้นชันก็มีข้อด้อยตรงที่ว่าความคงตัวของมันเนี่ยต่ำ นะครับ ความคงตัวต่ำไปถึงว่าพอเรากินเข้าไปเนี่ยไปที่กระเพาะเนี่ยปัญหายังไม่เกิด แต่พอไปถึงลำไส้เล็ก แล้วก็จะมีน้ำดีไหลลงมาเนี่ยน้ำดีมีสภาวะของความเป็นด่าง มันก็จะทำลายโครงสร้างของสารเคอร์คูมินอยด์ที่อยู่ในขมิ้นชันนะครับ
ครับ
ให้มันก็เรียกว่าให้มันสูญเสีย มันไม่สามารถใช้งาน ในการแสดงผลประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายได้
ท่านดร.ครับแล้วเราส่งอะไรเข้าไปประกวดครับที่เกี่ยวข้องกับขมิ้นชัน
งานของเราต้องเป็นงานที่มีนวัตกรรม
ครับ
นะครับ ก็คือทำให้หนึ่งขมิ้นชันเกิดการละลายน้ำได้
เกิดการอะไร
แล้วก็ข้อที่2เรามีการก็เรียกว่า encapsulate หรือห่อมันเอาไว้ด้วยโพลิเมอร์บางตัวทำให้ตัวของมันเนี่ยมีความทนทานต่อสภาวะความเป็นด่าง แล้วขนาดที่เราห่อเนี่ยโครงสร้างมันเล็กมาก เล็กขนาดที่เทียบเท่าคือเทียบเท่าขนาดไวรัส มันจึงสามารถที่จะซึมผ่านผิวหนังทาง ผิวหนังไปยังจุดอักเสบ หรือเรากินเข้าไปมันก็สามารถซึมไปยังจุดอักเสบ ไปลดอาการอักเสบยังตัวต่างๆของร่างกายได้ไงครับ
อ๋อโอ้โห
ครับนี่คือนวัตกรรมที่เราได้ แล้วก็เราได้นำตรงนี้มาจดลิขสิทธิ์หรือ
ครับ
patent นะครับ จากนั้นเราก็ มาทำเป็นตัวสินค้า
ครับ
นะครับ ตัวสินค้าแล้วก็ทดลองออกจำหน่ายนะครับ จนเป็นที่แพร่หลายและยอมรับ
อืม ครับ
การจดลิขสิทธิ์หรือ patent เนี่ยนะฮะ องค์กรที่เขาดูแลเรื่องนี้เขาก็มีการตรวจสอบก่อนว่า
ครับ
ในแนวคิดหรือนวัตกรรมเหล่านี้มีคนใดคนหนึ่งในโลกนี้ทำไปก่อนแล้วหรือยัง
ครับ
ถ้าทำแล้วนี่ก็ไม่สามารถจด patent ได้
ครับผม
นะครับแล้วองค์ประกอบข้อที่3ก็คือว่าต้องเป็นสินค้า ที่สามารถวางจำหน่ายในท้องตลาดแล้วได้รับการยอมรับ
โอ้มี feedback ที่ดีครับ
ครับแล้วก็ ครับแล้วข้อที่4ก็คือว่าต้องมีการตีพิมพ์ผลงานวิจัยของนวัตกรรมตัวนี้
อืม
ลงไปใน journal ที่นักวิชาการทั่วโลกก็ยอมรับ
อืม
นะครับองค์ประกอบ4อย่างนี้ครับคือเกณฑ์การตัดสิน
ครับ
ว่าจะได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัล
ครับแล้วเราก็ไปชนะ
ครับซึ่ง เราได้ครบทุกองค์ประกอบไหมครับ ครับ ครับ
ปรบมือสิครับรออะไรครับโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ
นะ
ครับ
พอดรคิดแล้วก็วิจัยนวัตกรรมใหม่ๆออกมาแบบนี้ครับพอเราผันแปรตรงนี้ออกมาได้ปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
อันดับแรกก็คือ anti inflammation
แปลว่าอะไรครับ
หรือต่อต้านการอักเสบ
ต่อต้านการอักเสบ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องโรคกระเพาะนะครับโรคกระเพาะนี่มันที่เราเห็นแก๊สเต็มท้องไปหมดเลยเนี่ยปัญหาก็มันเกิดจากเรามีแผลในกระเพาะพอมีแผลก็เกิดการอักเสบร่างกายก็หลั่งสารตัวนี้ก็เรียกว่าไซโตไคน์นะครับไอไซโตไคน์พอหลั่งมาปุ๊บเนี่ยกระเพาะก็มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยก็เลยหลั่งน้ำกรดออกมาคือกรดไฮโดรคลอริกแล้วนี่คือ product ตัวแรกที่เราทำคือก็เรียกว่าเป็น product ที่มาต่อต้านการอักเสบเพื่อยับยั้งป้องกันรักษาโรคเกี่ยวกับโรคกระเพาะหรือโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร
ฮะ ครับ
นะครับต่อมาเนี่ยเราก็มาดัดแปลงทำเป็น product อื่นๆอีก
ครับ
นะครับเพราะว่าการอักเสบไม่ได้มีเฉพาะในกระเพาะข้อเข่าแล้วก็เป็นไปได้เราจึงมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลดอาการอักเสบในข้อเข่าอักเสบได้อีกด้วย
ได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับแล้วแม้แต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับอย่างที่เราเรียนแล้วนะครับว่ามันสามารถใช้เกี่ยวกับ anti cancer นะครับคือป้องกันโรคมะเร็ง
อืม อืม
เราก็ตัวนี้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงร่างกายให้มีความแข็งแรงต่อต้านจากโรคราวต่างๆได้อีกด้วย
ครับ
ครับ
อืมนอกจากนี้แล้วท่านดรครับถ้าท่านไหนสนใจแล้วอยากจะมาทำธุรกิจกับดรเนี่ยเราทำยังไงอะครับ
ครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเรามีตั้งเป็นบริษัทเครือข่าย
ครับ
ในชื่อของบริษัท Champ of Champ Innovation หรือ CCI นะครับซึ่งในเรื่องของระบบเครือข่ายเนี่ยต้องเรียนคุณโจตามตรงว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ความชำนาญแล้วครับเดี๋ยวเราให้ผู้รู้นะครับซึ่งเรามีน้องๆนะครับที่เขามีความเก่งหรือความชำนาญเรื่องนี้
CCI ครับ ฮะ อ๋อ ครับ
มาเล่าให้ฟังดีกว่า
ครับ
22 เดือน กับผลลัพธ์ที่ได้มา 20 ล้าน กับบริษัท CCI ที่ผมทำการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ และมีทีมงาน อีกหลาย ๆ ท่านมีรายได้ หลักล้าน หลักหลาย ๆ แสนต่อเดือนนะครับ สิ่งนี้แหละจะเติมเต็มสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มืออาชีพทั้งหลายที่สนใจอยากทำธุรกิจออนไลน์
จุดเด่นของบริษัท CCI หรือ Champ of Champ Innovation เนี่ยนะครับจุดเด่นของเราก็คือเรามีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมของเราจริงๆ โดยนักวิจัยของไทยที่ชื่อว่าดร.ณสพน โพธิ์วิจิตรนะครับมีการทำงานวิจัยร่วมกับ นักวิจัยชาวญี่ปุ่น และบริษัทของญี่ปุ่น 2-3 บริษัทที่เราวิจัยร่วมกัน สินค้าได้รับการยอมรับมากครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับลองเข้ามาศึกษานะครับ โดยเฉพาะเป็นสินค้าของไทย เป็นนวัตกรรมของไทย นักวิจัยไทยนะครับ มาร่วมมือกับพวกเรานะครับ
สุดท้ายครับอยากให้ท่านดร.ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับคือทุกวันนี้นะครับโรค NCD หรือโรคความเสื่อมเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยหรือทั่วโลกเป็นกันเยอะมากเนื่องจากสังคมทุกวันนี้เริ่มสังคมเข้าสู่สังคมวัยชราเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับว่า กว่า 20 ปีที่ทางทีมวิจัยของเราและรวมทั้งผมได้ทำวิจัยตรงนี้เราประสบความสำเร็จในแง่ของการนำสมุนไพรเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อรักษาดูแลโรคเหล่านี้ได้
ครับ
ครับ
เนี่ยแหละครับขอขอบคุณนะครับท่านดร.ณัฐพล โพธิ์วิจิตรนะครับประธานบริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัดและประธานกรรมการบริหารบริษัท Champ of Champ Innovation จำกัดนะครับหรือ CCI นั่นเองขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ